อ่า สบายดีอีกครั้งเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์แล้ว นี่ทุกคน ปัจจุบันนี้ถ้ำเจ้าอนุวงศ์เพิ่นเฮ็ด มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วเนาะ ทางหน้านี่เพิ่นปูเดินคอนกรีตแล้ว นี่คือบรรยากาศรอบๆข้างพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาทุกคนย่างเลาะเนาะ ย่าง ย่างขึ้นไปทางนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวลงมาพี้เนาะ แล้วก็ย่างอ้อมเบิ่งรอบรอบเบิ่งว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปแหน่ ตอนนี้เพิ่น โอ้ อันนี้คือเส้นทางย่างเนาะพี่น้อง เส้นทางย่าง บ่อนนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเดินสวน สวนเจ้าอนุวงศ์เนาะ สวนเจ้าอนุวงศ์ แคมน้ำจ๊า เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่ก็ได้ ก็ถือว่าพัฒนาไวเดะพี่น้อง เพิ่นพัฒนาหว่างต้นเดือน ต้นปีนี้แหละเนาะ พัฒนามาเรื่อยเรื่อยก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าไวเดะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเนาะบรรยากาศ เป็นทางย่างสะดวกสบายเนาะพี่น้อง สะอาดงามตา บริเวณบ่อนนี้น่าจะเป็นน้ำพุ น่าจะแม่นวงเวียนน้ำพุเนาะ อืม ต้องแม่นแล้วแหละ ต้องแม่นวงเวียนน้ำพุแหละเนาะ ทางหน้าเราหั้นบ่อนนี้นะ เป็นอันนั้นพี่น้อง เป็นรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์เนาะ เพิ่นปั้นอยู่ในหั้นแหละ เพิ่นปกไว้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเนาะ <laughs> จักหน่อยก็แล้วนะ จักหน่อยแล้ว แล้วแล้วเพิ่นก็มาตั้ง ตั้งไว้อยู่ต่อ ต่อหน้าถ้ำหั้นล่ะเนาะ โอ้ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแล้วก็หญ้า ต้นไม้ใบหญ้าเขียวงาม บ่อนนั้นน่าจะแม่นห้องน้ำบ่หรืออิหยังพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาทุกคนย่างเลาะทัวร์เบิ่งบริเวณหน้าถ้ำเด้อพี่น้อง <coughs> หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราสิพาย่างเลาะชมชิลๆเนาะ อ้อ มื้อนี้ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใสดีมื้อนี้ อากาศก็ดีดี ฝนตกมื้อเช้านี้ ฝนตกแล้วก็เฮ็ดให้ดินชุ่มชื้น อากาศเย็น นี่คือบรรยากาศเนาะ ถ้ำเจ้าอนุวงศ์ บริเวณนี้เป็นถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวเบิดอะ เป็นเดินสาธารณะ นี่ทางหน้าออกมานี่ก็จะเป็นเดินกว้างเนาะ เป็นเดินกว้างแล้วก็ต่อหน้าไปหั้นถัดไปหั้นก็เป็นแท่นวางรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์เนาะ บรรยากาศนี่จะเฮ็ดลักษณะคล้ายคล้ายคือแคมป์ของเลย คล้ายคล้ายแคมป์ของสวนเจ้าอนุวงศ์อยู่นครหลวง Vientiane นะ นี่เนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งเดิน โอ้ กว้างขวางขนาด ตัวนี้เฮ็ดเรือนบ่พี่น้องหรือว่าห้องการหยังจักอย่างนี่แหละ น่าจะแม่นห้องการบริการหยังจักอย่างหรือว่าร้านอาหารนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แน่ใจเนาะ มีแต่ว่าท่าเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นหยัง แต่ว่าบริเวณบ่อนนี้เขาเพิ่นบ่ให้ปลูกเรือนแล้วแหละ เพราะว่าถูกโครงการเบิดแล้วเนาะ โอ้ บรรยากาศ <laughs> งามอีหลีพี่น้องเหลียวเบิ่งจั่งซี้ นี่หั้นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเดะนี่ แต่ขนาด ขนาดว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ก็ยังงามแหละ เบิ่งเดินเนาะกว้างขวาง ยามแลงก็ต่อหน้าไปนี่ก็คนก็สิมาออกกำลังกายเต้นแอโรบิกอยู่นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศคล้ายคล้ายกันโลดกับอยู่แคมป์ของเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้ำ ทางเข้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ ปากถ้ำ กว้างขวางเนาะพี่น้องเดินนี่ <coughs> มีรังผึ้งนำเด้อพี่น้องเห็นบ่รังผึ้งนะ เลขสิออกผึ้งบ่จักเนาะมื้อนี้ ปะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งแท่นวางสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์เนาะ อุปกรณ์ก่อสร้างเพิ่นก็ <laughs> เฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวติ่งก็พามาอัปเดตเบิ่งสภาพแวดล้อมเนาะบริเวณหน้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์ว่าเพิ่นพัฒนามาฮอดไสแล้วเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่น่าจะงามพี่น้อง โอ้แมงกะเบือ มื้อนี้ก็เห็นแมงกะเบือหลายโตแล้วเดะมื้อนี้ นี่เนาะพี่น้อง แท่นวางสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปเทิงเลยเนาะ นี่แหละจะตั้งอยู่นี่แหละ ถือว่าโดดเด่นสง่างามตาเลยแหละ ทางหลังเพิ่นก็สิเป็นถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ ถ้ำเจ้าอนุวงศ์ เลี้ยวมาด้านนี้ก็สิเป็นทางหน้าบริเวณหน้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ ทางหน้าถ้ำนี่ฟากเบื้องนั้นก็จะเป็นเดินสาธารณะคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ปรับปรุงบูรณะ สังเกตเบิ่งเนาะเพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำก่อนเด้พี่น้อง นี่เนาะเพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำก่อนเบื้องนี้ เฮ็ดสองข้างเลยเนาะ เบื้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นพัฒนาฟากเบื้องนี้ก่อนเนาะ หรือว่าแล้วฟากนี้แล้วเพิ่นก็จะไปบุกเบิกไปทางฟากนั้นเนาะ สูงเติบได้บ่อนนี้ บ่อนวาง สมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์ แต่ว่าขนาดนี้ก็จะบ่ใหญ่เท่าแคมป์ของอยู่สวนเจ้าอนุเนาะ ก็จะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งเนาะอยู่นี่ นี่อันนี้คือบริเวณหน้าถ้ำเนาะ เสียงนกพี่น้องได้ยินบ่ทางข้างบนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะพี่น้องนี่มีแต่ทางนี้นี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นน้ำพุ ยังบ่ทันได้ปูปรับปรุงเดินเนาะ เปื้อนพี่น้องฝนตก ถือว่าเป็นเดินที่กว้าง แล้วก็พัฒนาไวหลายพี่น้อง อีกปีหน้านี่น่าจะสำเร็จเนาะ น่าจะเปลี่ยนแปลงไปหลายกว่านี้เนาะ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าถ้ำเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่าวติ่งพาทุกคนมาเลาะชมบรรยากาศ การเปลี่ยนแปลงบริเวณหน้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ ว่าปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ มีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่เนาะ ก็คือที่เราเห็นนี่แหละเนาะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลาย เริ่มมีการปูพื้นคอนกรีตเนาะ แล้วก็เฮ็ดอันนั้นน้ำพุเนาะ แล้วก็เริ่มสร้างแท่นวางรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์นี้เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้พี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี